อย่าลืมมะปรางมั่นใจมาก ปราง ปรางทิพย์ไม่ขัดจัดให้สองตัวตรงๆ งวดวันที่หนึ่งเดือนเก้า สองห้าหกหก อย่าลืมมั่นใจมาก ไม่ปล่อยให้แฟนๆรอนานสำหรับนักร้องสาวปราง ปรางทิพย์ที่ได้ออกมาบอกใบ้หวยให้แฟนๆได้ตามกันในสตอรี่อินสตาแกรมโดยเจ้าตัวนั้นโพสต์ภาพทะเบียนรถของเพื่อนบ้านที่เพิ่งออกรถคันใหม่มาและดันไปตรงกับแนวทางที่ปรางทิพย์เคยให้ไว้ในงวดที่แล้ว ซึ่งเธอเน้นว่าวันที่หนึ่งเดือนเก้า สองห้าหกหกนี้ต้องซื้อให้ได้